เอาละครับ กลับมาลุยกันต่อใน Mini World นะฮะ เรายังไม่เจอบอส เราจะยังไม่หยุด ไล่ล่าตามบอสไปพ่อค้างอยู่ไหม ยังอยู่ยังอยู่ ไม่ไปไหนเลย <laughs> อะไรที่ไม่จำเป็นก็เก็บไว้ก่อน เราจะไปฟาร์ม ครั้งใหญ่เลยคราวนี้ เตรียมตัวหน่อย โอ้ทำอะไรไม่ได้เลยครับ อาหาร ทำไมมันไม่มีที่ย่างอะ ที่ย่างแบบปกติมันมีไหมเนี่ย หรือว่าเราย่างบนกองไฟได้ แคมป์ไฟ หิวไหม กินอะไรมาย่างเรา หิวก็รอแป๊บ เราย่างได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เหรอ แล้วแคมป์ไฟเอาไว้ทำอะไร เพิ่มความอบอุ่น มนุษย์แกนโลก มนุษย์แกนโลก drop ไหม ไม่ drop อีกแล้ว โอ้โห อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยว มันต้อง drop เป็นดวงตานะฮะ ดวงตา เพื่อที่จะ ไปหา dungeon ใต้ดิน แต่มันไม่ drop เลย มานี่ โอ้ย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 เดี๋ยว อันนี้ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว หยุดไปก่อน อันนี้มานี่ มานี่ มานี่ drop ไหม ไม่ drop โอ้โห โอ้โห เอาดิ มาสิ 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 ปลาจังเลย ปลาจังเลยฮะ เฮ้นี่ด้วย มา อยากมาก็มา หมั่นไส้เหลือเกิน หมั่นไส้เหลือเกิน เหลือ7แล้วฮะ เลือด กลับบ้านก่อนเลย มานี่ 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 โอ้โห ไม่เป็นไร <laughs> เรามีดาว ดาวเยอะ มอนมันเยอะมากเลยเนี่ย เอาดิ ปลาจังเลยเนี่ยฮะ เฮ้ย drop อะไรไหม ลูกหิน ไม่ drop เหรอ ไม่เห็นมันจะ drop เลย นี่ก็ยังไม่ไปนะ โอเค ไม่รู้ว่าเกรดมันเป็นอะไรนะฮะ Energy เต็ม แต่เกรดมันไม่เต็ม ฟาร์มต่อ วันนี้ต้องหาให้ได้ ยังไม่ drop อีกฮะ มันไม่ drop เลยเนี่ย มา spawn ตรงนี้เหรอ drop ไหม ไม่ drop drop ไหม ไม่ drop มานี่ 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 ไปไหน แกเกิดแถวนี้เหรอ โอเคเลย น่าจะเป็นหมู่บ้านแก drop ไหม drop ไหม ไม่ drop กินก่อน เสียงอะไรข้างหลัง แมงมุมว่าแล้ว แมงมุมมา ก็ยังไม่ drop อยู่ดี อ่าฮะ แมงมุม มานี่มานี่มานี่ ไม่ drop โอ้โห สองตัวเลย หรือว่ามันสุ่มแบบสุ่มจริงๆแล้วแต่ดวงเลย หลายตัวแล้วนะ นี่ก็ไม่ drop อ่าฮะ drop ไหม ไม่ drop อยู่ดี ผมทำผิดพลาดขั้นตอนอะไรไปหรือเปล่า มาสิมาสิ นี่ก็ไม่ drop ค้อนทองเหลืองแห่งการสร้างต้องใช้ทองเหลือง ทองเหลืองเหลือไหม ทำค้อนทองเหลืองหน่อย ทองเหลือง ไม่เหลือแล้วครับ ต้องไปขุดต่อ เอาของไว้ก่อน ตอนเช้าลงไปขุดตอนกลางคืนก็ค่อยไปตีมอน ฟาร์มไปฟาร์มไป ทองแดง ทองแดง ขอบคุณขอบคุณ อ่ะฮะเพียบเลยตรงนี้ นี่อะไรเนี่ย ถ่านอันนี้ถ่าน โอเคครับถ่านทองแดงเพียบเลยตรงนี้ ท่อนไม้4แท่งบรอนซ์3นะครับ คราฟค้อนทองแดง คือผมไม่แน่ใจว่ามันต้องทำอะไรก่อนหรือเปล่าถึงจะปลดล็อก ของที่มันจะ drop จริงๆต้องทำพวกนี้ด้วย pickaxe จะหมดแล้วค้อนมาก่อน แล้วก็พอได้ค้อนมา มัน craft ของได้มากขึ้นใช่ไหม เตาเหล็กอยู่นี่ หน้ากากออกซิเจน ดำน้ำได้ใช่ไหม กระเป๋าเป้กันไฟ ไม้เท้าสายฟ้าเอามีสายเวทด้วยเหรอ ปลดล็อกแล้วครับตรงไหนล่ะ craft ทองได้แล้วตอนนี้ อันนี้ยังหลอมไม่เสร็จเสร็จแล้ว ลิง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  มีลิงด้วยลิงมาจากไหนเจ้าลิงหวัดดี ไม่จะคุยด้วย ต้องให้อาหารหรือเปล่า กล้วยเหรอไม่มีกล้วยอ่ะ เจ้าลิงเจ้าลิง ผลไม้ผลไม้ผลไม้ ผลไม้ เชอรี่ไม่กิน โอ้โอ้โอ้ โอ้ โทษที อย่าเลยอย่าตามมาเลยเราไม่อยากตีนาย แค่อยากจะคุยด้วย ลองไปตรงนู้นดูดีกว่าด้านนู้นยังไม่เคยไป ข้างล่างตรงนี้อ้าวอ้าว ไม่เคยเจอครับถ้ำ ทองแดงเพียบเก็บไปก่อน ข้างในนี้คือ อ้าวเจอแล้ว โอ้ ไม่ต้องใช้ดวงตาเลย กล่อง โอ้ทองทองทอง มีทองด้วย ทิ้งไปเลยอย่างอื่น ทิ้งไปเลยนี่อิฐบล็อกนี่ ทิ้งไปเลยครับได้ทองมาอันหนึ่ง อ๋อน้ำเข้ามา <laughs> แย่แล้ว ฮัลโหลไซโย แปลว่าสวัสดีเพื่อนบ้านนะ ผมไม่เจอวัตถุดิบที่เอาไว้ใช้อันนี้เลยอะ ทำประตูเรียกบอส เขาบอกว่ามันจะอยู่ใน dungeon อย่างนี้แหละ พอเปิดหีบสมบัติปุ๊บจะเจอ ทำประตูเรียกบอสนะฮะ ว้าไปแกนโลก ของเก็บไปเราไปหาของที่อื่น บอสเบิร์ดน่าจะยังไม่เจอ เก็บไว้อันนี้เก็บไว้ นี่ดูวัตถุดิบผมเพียบเลยนะแต่ว่าอาหารที่ craft ได้ มัน craft อะไรไม่ได้เลย ต้องเก็บพวกดอกไม้พวกหญ้าอะไรมาเยอะๆนะฮะเอาไว้ก่อนแล้วกันอาหารช่างมัน ไม่จำเป็น ตรงไหนมี dungeon บ้าง ให้ลงมาเก็บของอ๋อกล้วยอยู่งี้ อ่ะฮะ กล้วยหนึ่ง มี dungeon ไหมบนนี้ อ่าฮะไม่สู้อ่ะไปดีกว่า ฝนตกอีกโอ้ยเสือเสือตรงนั้นเสือ มีเสืออยู่ บ้านกลับทางทิศเหนือนะฮะอย่าลืมเหนือตรงเลย สู้กับปลาได้ปะ เจ้าปลา เจ้าปลา เอาสู้ได้สู้ได้ เออ เฮ้ยเก็บได้อยู่ก้อนผลึกเรืองแสง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกินไปละเกินไปละ ยังไม่ได้ขึ้นเกาะยังไม่ได้ขึ้นฝั่ง โอ้โห ทักทายกันแบบนี้เหรอ มีที่ให้ขุดไหม ตรงนู้นมีแร่อะไรก็ไม่รู้ มา ทองแดง โอเคมีตรงอื่นอีกไหม อาหารเพียบเลยครับเกาะนี้ มานี่โอ้ คริสตัลฟื้นฟู โอ้ ใครปาอะไรมาอีก ไป ตรงนู้นดีกว่าตรงนู้นต่อ แต่มันไกลจากโอ้นี่ไงทางเข้าเจอแล้ว เย้ อ่ะฮะ ตรงนี้มีทางแยกครับซ้ายมือตรงนี้กับข้างบน ไปตรงนี้ก่อน ผมว่ามันต้องแบบ ลงไปเป็นแบบลาวาหรือว่าเหมืองอะไรสักอย่างหนึ่ง มันต้องอยู่แถวนี้แหละมา โอ้ อะไร ถือขวานเหรอขวานเหรอเฮ้ยเป็นห้องครับตรงนี้ นั่นไงห้องนี้อีกแล้ว ห้องนี้อีกแล้วต้องพังอันนี้ ก็ยังไม่มีอยู่ดีสถานีอวกาศ อุปกรณ์ที่ใช้ในการคลาประตูผมไม่เจอเลยอะ จริงด้วยโอ้เดี๋ยวตัวอะไรอะ What นี่ทิ้งไว้ก่อน หินประเมินรูน ป้องกันระดับต้นคูณ2เป็นหินที่เป็นรูนฮะ นึกว่าเพชร ได้ทิ้งไป ได้อะไรมาอีก ก้อนผลึกเรืองแสง ก้อนหินรูนเพียบเลยครับ แล้วรูนใช้ยังไง ต้องไปคราฟก่อนหรือเปล่า โอ้โหเต็มไปหมดเลยอะ โถงเปล่าหินรูนเพียบตรงนี้ อันนี้ก็ไปได้อีก นี่ไง นี่ไงเจอแล้ว อุ้ย2 อันเลย หีบสมบัติมี2 อัน ไม่เจออยู่ดีมันไม่มีที่ทำประตูวาร์ปเลยอะ สู้กับตาเดียวของก็ไม่ drop พอมาเจอกล่องก็ไม่เจออุปกรณ์ทำประตูนะฮะ ไม่รู้จะไปต่อยังไงดีไม่แน่ใจว่าเลือกโหมดผิดหรือเปล่าหรือว่าเกิดอะไรขึ้น โอเคฮะมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ